เสียงดีแต่อุปกรณ์ไม่ปังเป็นยังไง ไปดู
ความรักของเราหายไปตอนไหน
ไลฟ์พังเพราะคุณดูไม่มี
ฮัลโหล user ทำไมยังไม่มีใครเข้ามาดูเราเลยอะไลฟ์มาตั้งนานแล้วนะ โอ้ย ต้องทำไงอะ
งั้นเอานี่ไป ไมค์ BM800 ใช้คู่กับ Audio Interface B1 สวัสดีครับ ผมภูมิจาก aiman Studio วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆ ที่จะทำให้การไลฟ์สดและการร้องเพลงของเพื่อนเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือนี่เลย ไมค์ BM800 BM800 เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่ใช้ระบบรับเสียงแบบ cardioid ซึ่งจะเน้นรับเสียงด้านเดียว และช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างให้เบาลง โดย BM800 เนี่ยรับคลื่นความถี่ได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียว ซึ่งใช้ได้กับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต กล้อง DSLR โน้ตบุ๊ก และคอมพิวเตอร์ครับ โดย BM800 เนี่ยยังมาพร้อมกับ Phantom 48 โวลต์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำลังไฟทำให้เสียงที่เราร้องเนี่ยดังยิ่งขึ้น และยังมีขาตั้งไมค์แบบยึดโต๊ะ ซึ่งแข็งแรงมากๆ มาให้อีกด้วย แล้วก็ยังมี pop filter หรือแผ่นกันลม แล้วก็โฟมหุ้มไมค์ที่จะช่วยกรองลม USB Sound Card เพื่อใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ และสายแปลงแจ็คเพื่อใช้ต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนได้ทันทีเป็นยังไงบ้างล่ะกับ BM800 ของเราช่วยให้การร้องเพลงและการไลฟ์สดของเพื่อนเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่แค่นี้ยังไม่พอหรอกต้องใช้คู่กับนี่เลย Audio Interface B1 โดยตัว Audio Interface B1 ของเราเนี่ยมีปุ่มฟังก์ชัน Voice Over ที่จะช่วยลดเสียงเพลงเวลาที่เราพูดให้เบาลงได้ แล้วก็เวลาที่เราหยุดพูดเนี่ยเสียงเพลงมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ปุ่ม Elimination ที่ช่วยตัดเสียงร้องออกจากเสียงเพลงที่เราเปิดได้ให้เหลือแค่เสียงดนตรี แล้วก็มีปุ่ม Mute นะครับที่จะปิดเสียงทุกๆอย่างที่ออกจากเจ้าตัว Audio Interface B1 ของเราได้ หรือปุ่ม Denoise ที่จะช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างให้เบาลง แล้วก็ปุ่ม BT หรือปุ่ม Bluetooth จะช่วยนำเสียงเพลงหรือเสียงต่างๆจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเข้ามาในระบบได้ครับผม นอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์มาให้ถึง 16 เสียงและ 8 preset ในการช่วยดัดเสียงของเราเนี่ยครับเพิ่มลูกเล่นในการไลฟ์สดหรือการร้องเพลงของเราได้อีกนะครับ ทั้งนี้ยังสามารถควบคุมเสียงต่างๆได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีปุ่มควบคุมย่านเสียง ปุ่มควบคุม output ปุ่มควบคุมความดังของเอฟเฟกต์ครับผม เอาละครับ เรามาดูกันว่าการใช้ไมค์ BM800 เนี่ยคู่กับ Audio Interface B1 ของเราเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ความรักของเราหายไปตอนไหน เธอคงลืมมันแล้วใช่ไหม หรือว่าเธอไม่เคยรู้สึก มีแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง ตอนไหนที่ฉันทำให้เธอหล่นหาย แค่อยากรู้ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่
ฮัลโหล สวัสดี user ทั้ง 830,000 คนด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่ยอมกด candy ให้นะจะยิงให้ตายนะ ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมตีมอนให้ตายไปเลย เบื่อเสียงแนทยังนี่ ถ้าเบื่อเสียงแนทนะ แต่ห้ามเบื่อหน้าทุกคนนี่เราจะเปลี่ยนเสียงให้ดู
นี่ อย่ามาทำเสียงนี้ ฉันจะตีให้ตาย
เป็นอย่างไรกันบ้างกับอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มมิติให้กับการร้องเพลงและการไลฟ์สดของพวกเราเนี่ยครับอย่าง ไมค์ BM800 และ Audio Interface B1 ซึ่งบอกได้เลยว่าต่อจากนี้ทุกการร้องเพลงและการไลฟ์สดของเราเนี่ยจะต้องปังขึ้นมากๆแน่นอน ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยทาง aiman shop ของเรามีโปรโมชั่นดีๆจะมาเสนอครับผมถ้าเพื่อนๆซื้อไมค์ BM800 คู่กับ Audio Interface B1 ของเราจากราคาปกติเนี่ย 2,380 บาท เหลือเพียง 2,200 บาท หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ได้ที่ aiman shop และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสาร หรืออุปกรณ์ใหม่ๆที่จะมานำเสนอได้ที่ช่อง aiman Studio และสำหรับวันนี้ภูมิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ